ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่สาดส่องและเสียงจอแจของมหานครโตเกียว อันพลุกพล่าน ฮานะ วาตานาเบะนักข่าวอิสระ ผู้ไม่เกรงกลัวใครได้เดินเข้าสู่โลกแห่งการหลอกลวง และอันตราย ในฐานะนักข่าวสายสืบสวนสอบสวน เธอมีชื่อเสียงโด่งดังจากการเปิดโปงการคอร์รัปชันและอาชญากรรมไซเบอร์ฮานะวัย 32 ปีมีผมสีดำยาวสลวยดวงตาสีน้ำตาลชวนมองและรูปร่างที่บอบบางเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ใช้คอมพิวเตอร์และโซเชียลมีเดียอย่างคล่องแคล่ว เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แห่งหนึ่งในโตเกียว ที่นั่นเธออุทิศตนให้กับการเปิดโปงความจริงอย่างไม่ละดละ ขณะที่ฤดูร้อนในเดือนกรกฎาคมปี 2023 แผดเผาเมือง ด้วยความร้อนระอุฮานะพบว่าตัวเองกำลังจมดิ่ง อยู่กับการสืบสวนคดีฉ้อโกงออนไลน์ครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเกมชื่อดัง ซึ่งเธอสงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกับยากูซ่า เธอหารู้ไม่ว่าการไล่ล่าความยุติธรรมอย่างไม่หยุดยั้งของเธอจะนำพาเธอไปสู่เส้นทางที่มืดมนเกินกว่าจะจินตนาการ ในตรอกซอกซอยที่อาบไปด้วยแสงไฟสลัวของโตเกียว ที่ซึ่งอาชญากรรมแฝงตัวอยู่ในเงามืดฮานะเริ่มต้นการสืบสวนของเธออย่างระมัดระวังเธอสัมภาษณ์แหล่งข่าวที่น่าสงสัยรวบรวมข้อมูลจากโลกใต้ดิน ดิจิทัล และปะติดปะต่อปริศนาทีละชิ้นในแต่ละวันที่ผ่านไปเธอเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยิ่งตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นเช่นกัน ขณะเดียวกันภายในสำนักงานที่ทันสมัย และมีสไตล์ของสตูดิโอออกแบบกราฟิกอซึ่งอยู่ไม่ไกลเอมิซาโต้ผู้ช่วย และเพื่อนร่วมงานของฮานะกำลังซ่อนความลับอันดำมืดไว้เอมิวัย 26 ปีมีผมสั้นสีอ่อนสะดุดตาเธอหลงใหลในแฟชั่น และมีสไตล์ที่ทันสมัยภายนอกเธอดูเหมือน จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่กระตือรือร้นและทุ่มเทแต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความริษยาและความทะเยอทะยาน เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นเหมือนฮานะได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงในวงการแต่ความอิจฉาก็เริ่มกัดกิน เธออย่างช้าๆ เอมิเริ่มวางแผนการอันชั่วร้ายเธอตัดสินใจที่จะกำจัดฮานะ และแทนที่เธอในฐานะนักข่าวชั้นนำความคิดนั้นหมกมุ่นอยู่ในหัวของเธอเธอเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับยาพิษ และวิธีการต่างๆ ในการฆาตกรรมอย่างลับๆ วันหนึ่งขณะที่ฮานะกำลังยุ่งอยู่กับการสืบสวนเอมิชงชาเขียว ซึ่งเป็นเครื่องดื่มโปรดของฮานะ แล้วแอบใส่ยาพิษที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีรสลงไปเธอรู้อยู่เต็มมอกว่ายาพิษนั้นจะออกฤทธิ์อย่างช้าๆ และทำให้เหยื่อค่อยๆอ่อนแอแรงเธอเฝ้าดูฮานะดื่มชาอย่างไม่สงสัยอะไรและยิ้มอย่างพึงพอใจ หลายสัปดาห์ต่อมาอาการของฮานะเริ่มทรุดลงเธอรู้สึกเหนื่อยล้าปวดหัว และคลื่นไส้อยู่บ่อยๆ ในตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นเพียงอาการเครียดจากการทำงานหนักแต่เมื่อเวลาผ่านไปอาการของเธอก็ยิ่งแย่ลง เธอเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติในขณะที่สุขภาพของฮานะแย่ลงเอมิก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเธอมากขึ้น เธอแสร้งทำเป็นห่วงใยและคอยดูแลฮานะอย่างใกล้ชิด แต่ในใจกลับหวังว่ายาพิษจะออกฤทธิ์เร็วขึ้นเธอเริ่มเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานของฮานะมากขึ้น เรื่อยๆ โดยอ้างว่าต้องการแบ่งเบาภาระแต่จริงๆ แล้ว เธอกำลังวางแผนที่จะแย่งชิงทุกอย่างไปจากฮานะ เอมิเริ่มติดต่อกับชินจิอิโตะแฮกเกอร์หมวกขาววัย 40 ปีผู้มีชื่อเสียงในด้านความสามารถพิเศษ ในการเจาะระบบชินจิมีอดีตที่มืดมนเขาเคยเป็นแฮกเกอร์หมวกดำมาก่อนแต่ได้กลับตัวกลับใจและทำงานให้กับฝ่ายธรรมะอย่างไรก็ตามเขายังคงมีความสัมพันธ์กับโลกใต้ดินและนั่นทำให้เอมิสนใจ เอมิรู้ว่าชินจิแอบหลงรักฮานะอยู่เธอจึงใช้เสน่ห์และมารยาหญิงเพื่อหลอกล่อเขาเธอสัญญาว่าจะให้สิ่งที่เขาต้องการ นั่นคือความใกล้ชิดกับฮานะหากเขายอมร่วมมือกับเธอชินจิตกลุ่มพรางของเอมิอย่างง่ายดายเขาหลงใหลในตัวเธอจนยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาใจเธอ เอมิสั่งให้ชินจิแฮกอีเมลและบัญชีโซเชียลมีเดียของฮานะเพื่อค้นหาข้อมูลที่สามารถใช้ทำลายชื่อเสียงของเธอได้ชินจิยังช่วยเอมิสร้างหลักฐานเท็จเพื่อใส่ร้ายเคนจิทานากะอดีตสามีของฮานะเคนจิเป็นเจ้าของร้านหนังสือเก่าแก่ในย่านเมืองเก่า เขามีบุคลิกที่ดูเหมือนคนใจดีและรักหนังสือแต่เบื้องหลังนั้นเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนและมักมีปากเสียงกับฮานะอยู่เสมอหลังจากหย่าร้างกันเอมิรู้ดีว่าเคนจิจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่สมบูรณ์แบบ เมื่อฮานะเริ่มสงสัยว่าเธอถูกวางยาพิษเธอจึงหันไปหาอากิระยามาโมโตะตำรวจสืบสวนมากประสบการณ์ที่เธอเคยร่วมงานด้วยในอดีตอากิระเป็นชายวัยกลางคนผู้ซื่อสัตย์และรักความยุติธรรม เขาเชื่อมั่นในตัวฮานะและพร้อมที่จะช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่อากิระเริ่มสืบสวนคดีนี้อย่างลับๆเขาตรวจสอบประวัติของคนรอบข้างฮานะสัมภาษณ์พยานและรวบรวมหลักฐานในไม่ช้าเขาก็เริ่มสงสัยในตัวเอมิพฤติกรรมของเธอดูมีพิรุธและเธอดูเหมือนจะมีความสุขอย่างผิดปกติเมื่อสุขภาพของฮานะทรุดโทรมลง อากิระยังพบว่าเอมิเคยซื้อยาพิษชนิดเดียวกับที่ตรวจพบในร่างกายของฮานะจากร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่ง เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องร่างทั้งหมดเข้าด้วยกันและตระหนักว่าเอมิเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ในขณะเดียวกันฮานะที่อ่อนแอแรงเรื่อยๆก็เริ่มสืบสวนเรื่องราวของตัวเองเธอค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างเอมิและชินจิและตระหนักว่าเธอถูกเพื่อนร่วมงานของตัวเองหักหลังเธอเผชิญหน้ากับเอมิด้วยหลักฐานที่เธอมีแต่เอมิปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและแสร้งทำเป็นเสียใจที่ฮานะกล่าวหาเธอ ฮานะรู้ว่าเธอต้องรีบเปิดโปงความจริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เธอรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีและขอความช่วยเหลือจากชินจิเธอเกลี้ยกล่อมให้เขาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับแผนการของเอมิชินจิที่รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองยอมสารภาพทุกอย่างกับฮานะด้วยความช่วยเหลือของชินจิฮานะจึงสามารถรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เธอต้องการเพื่อเอาผิดเอมิเธอติดต่ออากิระและแจ้งให้เขาทราบถึงการค้นพบของเธอ อากิระนำกำลังตำรวจไปจับกุมเอมิที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเอมิถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าและถูกควบคุมตัวข่าวการจับกุมเอมิแพร่สะพัดไปทั่วโตเกียวผู้คนต่างตกตะลึงกับความจริงที่ว่านักข่าวสาวผู้มีอนาคตไกลและจะกลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นคดีนี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาไปทั่วทุกหนแห่งและสื่อมวลชนต่างก็ประโคมข่าวกันอย่างครึกโครม ฮานะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลและค่อยๆฟื้นตัวจากพิษร้าย เธอรู้สึกขอบคุณอากิระและชินจิที่ช่วยชีวิตเธอไว้เธอสาบานว่าจะกลับมาทำงานและเปิดโปงความอยุติธรรมต่อไป เคนจิที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้ต้องสงสัยได้รับการปล่อยตัวและพ้นผิดเขาขอโทษ ฮานะสำหรับพฤติกรรมในอดีตของเขาและทั้งสองก็เริ่มปรับความเข้าใจกัน ชินจิตัดสินใจร่วมมือกับตำรวจและให้การเป็นพยานต่อเอมิเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานสมรู้ร่วมคิดในการพยายามฆ่า แต่ได้รับโทษที่เบาลงเนื่องจากให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เอมิถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานพยายามฆ่าและถูกตัดสินจำคุก 25 ปีเธอถูกส่งตัวไปยังเรือนจำหญิงที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุดที่ซึ่งเธอจะต้องชดใช้กรรมที่เธอก่อไว้ คดีของฮานะกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้คนทั่วญี่ปุ่น มันแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของความริษยาและความทะเยอทะยานที่สามารถนำพาคนเราไปสู่การกระทำที่เลวร้ายที่สุด หลังจากพักฟื้นจนหายดีฮานะกลับมาทำงานอีกครั้งเธอเขียนบทความเกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตายของเธอและเปิดโปงแผนการอันชั่วร้ายของเอมิบทความของเธอกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วประเทศ และฮานะก็ได้รับการยกย่องในฐานะวีรสตรีผู้กล้าหาญ ฮานะยังคงทำงานเป็นนักข่าวสืบสวนสอบสวนต่อไปเธออุทิศตนให้กับการเปิดโปงความจริงและนำความยุติธรรมมาสู่เหยื่อเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเรื่องราวของเธอก็กลายเป็นตำนานหลายปีผ่านไปชื่อของฮานะ วาตานาเบะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความยุติธรรม เธอยังคงต่อสู้กับความชั่วร้ายต่อไปและเรื่องราวของเธอก็ถูกเล่าขานต่อๆกันไปเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าความจริงและความยุติธรรมจะต้องได้รับชัยชนะในที่สุด ท่ามกลางแสงไฟนีออนและตึกระฟ้าสูงตระหง่านของมหานครโตเกียวอันทันสมัยเรื่องราวของฮานะ วาตานาเบะยังคงดังก้องกังวาน เป็นเครื่องเตือนใจว่าความมืดสามารถแฝงตัวอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุดและความกล้าหาญเพียงหนึ่งเดียวสามารถเอาชนะความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ในย่านชินจูกุที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนร้านหนังสือเก่าแก่ของเคนจิทานากากลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่รักในหนังสือที่นั่นท่ามกลางชั้นวางหนังสือที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวมากมายเคนจิพบความสงบ และเริ่มต้นชีวิตใหม่เขามักจะนึกถึงฮานะ อดีตภรรยาของเขาและความกล้าหาญของเธอที่ช่วยชีวิตเขาไว้เขาภูมิใจในตัวเธอและยังคงสนับสนุนงานของเธอเสมอ ในขณะเดียวกันในเรือนจำหญิงชานเมืองโตเกียวเอมิซาโตะใช้ชีวิตอย่างไร้ความหวังเธอถูกจองจำอยู่ในห้องขังแคบๆและถูกตัดขาดจากโลกภายนอกความฝันที่จะเป็นนักข่าวชื่อดังของเธอมลายหายไปในพริบตาเธอถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำเกี่ยวกับความผิดพลาดของเธอ และความอิจฉาริษยาที่กัดกินเธอจนนำไปสู่จุดจบอันน่าสยดสยองชินจิอิโตะหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำเขาตัดสินใจใช้ทักษะการแฮกของเขาเพื่อช่วยเหลือสังคมเขาทำงานให้กับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ต่อสู้กับอาชญากรรมไซเบอร์เขากลายเป็นแฮกเกอร์หมวกขาวอย่างเต็มตัวและใช้ความสามารถพิเศษของเขาเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จากภัยคุกคามออนไลน์ อากิระ ยามาโมโตะยังคงทำงานเป็นตำรวจสืบสวนต่อไปเขาได้รับการยกย่อง ในฐานะวีรบุรุษผู้ไขคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนที่สุดได้สำเร็จเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตำรวจรุ่นใหม่และเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมในเครื่องแบบฮานะ วาตานาเบะกลายเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่น เธอได้รับรางวัลมากมายสำหรับงานเขียนที่กล้าหาญและเฉียบคมเธอเดินทางไปทั่วโลกเพื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ และเปิดโปงความอยุติธรรมในทุกที่ที่เธอไป เธอเป็นเสียงให้กับผู้ที่ไม่มีเสียงและเป็นผู้พิทักษ์ความจริงในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ฮานะกำลังนั่งทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอได้รับโทรศัพท์จากแหล่งข่าวลึกลับแหล่งข่าวบอกเธอเกี่ยวกับคดีทุจริตครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง ผู้มีอิทธิพลฮานะรู้ทันทีว่านี่คือเรื่องราวที่เธอต้องเปิดเผยเธอหยิบปากกาและกระดาษโน้ตคู่ใจของเธอ และเริ่มต้นการสืบสวนครั้งใหม่อีกครั้งการเดินทางของฮานะ วาตานาเบะยังคงดำเนินต่อไปเธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทายแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญเพราะเธอคือฮานะ วาตานาเบะนักข่าวผู้ไม่เกรงกลัวใครและเป็นผู้ไล่ล่าความจริงอย่างไม่ลดละเรื่องราวของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เป็นเครื่องเตือนใจว่าความยุติธรรมนั้นคุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อมันและความจริงจะต้องถูกเปิดเผยไม่ว่ามันจะถูกซุกซ่อนไว้มิดชิดเพียงใดก็ตามในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมนและการหลอกลวงฮานะ วาตานาเบะคือแสงสว่างแห่งความหวังเธอคือผู้ที่คอยเตือนเราว่าอย่ายอมแพ้ต่อความอยุติธรรมและจงยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และนี่คือเรื่องราวของฮานะ วาตานาเบะนักข่าวสาวผู้กล้าหาญที่เอาชนะความตาย และอุทิศตนเพื่อเปิดโปงความจริงเรื่องราวของเธอจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนานเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญความยุติธรรม และการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องในมหานครโตเกียวที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเรื่องราวของฮานะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเมืองเป็นเรื่องราวที่ผู้คนกระซิบกระซาบกันในร้านกาแฟและบาร์เป็นเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงและภาพยนตร์ และเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นใหม่ ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมหลายปีผ่านไปฮานะ วาตานาเบะยังคงเป็นชื่อที่ผู้คนจดจำเธอเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในโลกที่มืดมนและเป็นเครื่องเตือนใจว่า เราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น และนี่คือจุดจบของเรื่องราวแต่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่สำหรับฮานะ วาตานาเบะนักข่าวผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง และเป็นผู้ไล่ล่าความจริงตลอดกาลค่ำคืน อันเงียบสงบปกคลุมมหานครโตเกียวแสงไฟจากตึกรามบ้านช่องส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวบนผืนฟ้าฮานะ วาตานาเบะยืนอยู่บนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์มองดูทิวทัศน์อันงดงามของเมืองที่เธอรักเธอถอนหายใจยาวด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายทั้งความโล่งใจความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่น เธอหวนนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งการต่อสู้กับความตายการทรยศหักหลัง และการเปิดโปงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลืออยู่แต่เธอก็รู้ว่าเธอได้ก้าวผ่านมันมาแล้วและเธอก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้นเธอหยิบมันขึ้นมาดูหน้าจอปรากฏชื่อของอากิระยามาโมโตะสวัสดีค่ะสารวัตรยามาโมโตะเธอเอ่ยทักทายฮานะฉันมีเรื่องด่วนจะคุยกับคุณเสียงของอากิระฟังดูเคร่งเครียด เกิดอะไรขึ้นคะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เหยื่อเป็นนักการเมืองชื่อดังดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนงำบางอย่างที่เชื่อมโยงกับยากูซ่าหัวใจของฮานะเต้นแรงเธอรู้ได้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนครั้งใหม่การผจญภัยครั้งใหม่ที่กำลังรอเธออยู่ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะเธอตอบกลับอย่างหนักแน่นอน ฮานะวางสายและหันหลังกลับไปเผชิญหน้ากับมหานครโตเกียวอีกครั้ง แววตาของเธอเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะต้องเต็มไปด้วยอุปสรรคและความอันตรายแต่เธอก็ไม่หวั่นเกรงเพราะเธอคือฮานะ วาตานาเบะนักข่าวผู้ไม่เกรงกลัวใครผู้ไล่ล่าความจริงและผู้พิทักษ์ความยุติธรรม และนี่คือเรื่องราวของเธอเรื่องราวที่ยังไม่จบสิ้น หลายปีหลังจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เกือบฆ่าชีวิตของฮานะ วาตานาเบะโตเกียวได้กลับคืนสู่ความสงบสุข ผู้คนต่างดำเนินชีวิตไปตามวิถีแสงไฟนีออนยังคงส่องสว่างในยามค่ำคืน แต่ภายใต้ความสงบนั้นเรื่องราวของฮานะยังคงถูกเล่าขานกลายเป็นตำนานบทหนึ่งของเมืองณมุมหนึ่งของชินจูกุร้านหนังสือเก่าของเคนจิทานากะอดีตสามีของฮานะยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นกระดาษเก่าและหมึกพิมพ์เคนจิในวัยที่มากขึ้นผมสีดอกลาวแสมมากขึ้นยังคงง่วนอยู่กับการจัดเรียงหนังสือบนชั้นเขายังคงจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ดีรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าเมื่อนึกถึงความกล้าหาญของอดีตภรรยาแม้เวลาจะผ่านไปเขายังคงภูมิใจในตัวเธอ วันหนึ่งขณะที่เคนจิกำลังจัดหนังสือชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเขามีท่าทางกระตือรือร้นดวงตาเป็นประกายเขาตรงไปยังชั้นหนังสือเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมและหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาปกหนังสือเป็นรูปของฮานะดวงตาของเธอดูมุ่งมั่นริมฝีปากเม้มแน่น คุณลุงครับคุณรู้จักคุณฮานะ วาตานาเบะไหมครับชายหนุ่มเอ่ยถามเคนจิเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มตรงหน้าแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนรู้จักสิฉันรู้จักเธอดีผมเป็นนักข่าวฝึกหัดครับผมอยากเป็นแบบคุณฮานะเธอเป็นแรงบันดาลใจของผมเคนจิพยักหน้าเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมากมายเธอเป็นคนพิเศษกล้าหาญและรักความยุติธรรม คุณลุงเล่าเรื่องของเธอให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด เคนจิถอนหายใจยาวเขาวางหนังสือในมือลงแล้วเดินไปหยิบเก้าอี้มาสองตัวเชิญชวนให้ชายหนุ่มนั่งลงมันเป็นเรื่องยาวนะแต่ฉันจะเล่าให้เธอฟังเรื่องราวของฮานะ วาตานาเบะนักข่าวผู้ไม่เกรงกลัวใครและแล้วเรื่องราวของฮานะก็ถูกเล่าขานอีกครั้งในร้านหนังสือเก่าแก่ท่ามกลางกลิ่นกระดาษและหมึกพิมพ์ เรื่องราวของเธอจะยังคงถูกส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความยุติธรรมนั้นคุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อมัน ในขณะเดียวกันฮานะในวัยที่มากขึ้นแต่ยังคงกระฉับกระเฉงกำลังนั่งทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอกำลังเขียนหนังสือเล่มใหม่บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยและการเปิดโปงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวต่างๆที่เธอได้เผชิญมาตลอดชีวิตการเป็นนักข่าว เสียงเคาะประตูดังขึ้นฮานะเงยหน้าขึ้นและแปลกใจที่เห็นอากิระยามาโมโตะอดีตสารวัตรตำรวจยืนยิ้มอยู่หน้าประตูอากิระสั่งไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ฮานะเอ่ยทักทายอย่างยินดีสวัสดีฮานะสบายดีไหม อากิระในวัยเกษียณดูผ่อนคลายและใจดีเขาก้าวเข้ามาในห้องและมองไปรอบๆคุณยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมเลยนะคะฮานะหัวเราะฉันหยุดไม่ได้หรอกค่ะยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องเปิดเผย อากิระพยักหน้าผมรู้ผมถึงมาหาคุณวันนี้ผมมีเรื่องอยากจะขอให้คุณช่วยฮานะเลิกคิ้วเรื่องอะไรหรือคะมีคดีใหม่เกิดขึ้นคดีนี้ซับซ้อนมากและผมคิดว่าคุณอาจจะสนใจดวงตาของฮานะเป็นประกายความตื่นเต้นแล่นเข้ามาในใจเธอรู้ได้ทันทีว่าการผจญภัยครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งฉันสนใจแน่นอนค่ะเล่ามาเลยค่ะ อากิระหยิบแฟ้มเอกสารออกมาจากกระเป๋าและวางลงบนโต๊ะเขาเปิดแฟ้มเผยให้เห็นรูปถ่ายและเอกสารต่างๆเหยื่อเป็นนักธุรกิจหญิงเธอถูกพบเป็นศพในอพาร์ตเมนต์ของเธอดูเหมือนว่าจะเป็นการฆาตกรรมแต่ฮานะรับแฟ้มเอกสารมาดูเธออ่านรายละเอียดของคดีอย่างใบหน้าของเธอเริ่มเคร่งเครียดคดีนี้ดูแปลกๆนะคะเธอเอ่ย ใช่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลผมรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เห็น ฮานะปิดแฟ้มและเงยหน้าขึ้นมองอากิระฉันจะช่วยคุณค่ะเราจะสืบหาความจริงและนำตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้อากิระยิ้มผมรู้ว่าผมคิดไม่ผิดที่มาหาคุณและแล้วการสืบสวนครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นฮานะวาตานาเบะและอากิระยามาโมโตะร่วมมือกันอีกครั้งเพื่อไขคดีปริศนาและนำความยุติธรรมมาสู่เหยื่อ เรื่องราวของฮานะวาตานาเบะยังคงดำเนินต่อไปเธอคือตำนานที่ยังมีชีวิต เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในโลกที่มืดมนในอีกด้านหนึ่งของเมืองณบ้านพักคนชราเอมิซาโตะในวัยชรากำลังนั่งอยู่บนรถเข็นมองออกไปนอกหน้าต่างเธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในความโดดเดี่ยวและความสำนึกผิดความทะเยอทะยานอันแรงกล้าของเธอได้นำพาเธอมาสู่จุดจบอันน่าเศร้า เธอยังคงจดจำฮานะได้ดีความอิจฉาริษยาที่เคยก่อตัวในใจได้แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกผิดและความละอาย เธอได้เรียนรู้บทเรียนอันแสนเจ็บปวดเกี่ยวกับผลร้ายของความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขต วันหนึ่งพยาบาลเดินเข้ามาในห้องของเอมิพร้อมกับหนังสือเล่มหนึ่งในมือคุณเอมิคะมีคนฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ให้คุณค่ะเอมิรับหนังสือมาดูหน้าปกเป็นรูปของฮานะวาตานาเบะดวงตาของเธอดูมุ่งมั่นและเปลี่ยนไปด้วยพลัง เอมิเปิดหนังสือและเริ่มอ่านเธออ่านเรื่องราวของฮานะการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และความกล้าหาญที่ไม่ย่อท้อน้ำตาไหลอาบแก้มของเอมิเธอรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อสิ่งที่เธอได้ทำลงไป เธอได้ทำลายชีวิตของตัวเองและทำร้ายผู้หญิงที่เคยเป็นเพื่อนของเธอเอมิอ่านหนังสือจนจบเธอหลับตาลงและนึกถึงคำพูดของฮานะความจริงจะต้องถูกเปิดเผยไม่ว่ามันจะถูกซุกซ่อนไว้มิชิดเพียงใดก็ตามเอมิรู้ว่าเธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้แต่เธอสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อชดใช้ความผิดของเธอ เธอตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือสารภาพความผิดทั้งหมดของเธอและเปิดโปงความลับที่เธอเคยปกปิดไว้ เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคนอื่นๆ และช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีก เอมิใช้เวลาหลายเดือนในการเขียนหนังสือเธอเขียนทุกอย่างลงไปโดยไม่ปิดบังเธอเขียน ถึงความอิจฉาริษยาความทะเยอทะยานและการกระทำอันโหดร้ายของเธอ เมื่อเขียนเสร็จเอมิขอให้พยาบาลช่วยส่งต้นฉบับไปยังสำนักพิมพ์เธอไม่ต้องการเงินทองหรือชื่อเสียงเธอเพียงต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยหนังสือของเอมิถูกตีพิมพ์และกลายเป็นหนังสือขายดีผู้คนต่างตกตะลึงกับเรื่องราวของเธอและบทเรียนอันล้ำค่าที่มันแฝงไว้เอมิซาโต้จากอดีตนักข่าวผู้ทะเยอทะยานกลายเป็นนักเขียนผู้สำนึกผิด เธอได้ชดใช้ความผิดของเธอและได้ทิ้งมรดกแห่งความจริงเอาไว้ให้กับโลกใบนี้ เรื่องราวของเอมิและฮานะกลายเป็นตำนานคู่ขนานเป็นเครื่องเตือนใจว่าเส้นทางของชีวิตนั้นมีทางเลือกเสมอและทุกการกระทำย่อมมีผลที่ตามมา